สวัสดีครับผมกลับมาอีกแล้วนะครับกับเรา Zyuranger ครับวันนี้เราจะกลับมาพูดถึงอาวุธและสิ่งต่างๆของฝั่งบันโดล่ากันบ้างแต่จริงๆอาจจะไม่ได้แบบบันโดล่าเดียวนะอาจจะเป็นแบบอาวุธที่ชั่วร้ายหรือว่าสิ่งที่แบบ ไม่ดีที่ฝั่งของบันโดล่าเองครอบครองหรือไม่ได้ครอบครองก็ตามหรือว่าแบบเป็นของที่ตกหล่นอยู่บนโลกบาบาบา <coughs> มาอันแรกกันเลย อันแรกครับอันนี้จริงๆไม่มีชื่อแต่ว่าก็ขอเรียกอย่างนี้แล้วกันเพราะว่ามัน ด้วยหน้าที่ของมันชื่ออันนี้แล้วก็ไม่ใช่อาวุธของบันโดล่าตรงๆด้วยก็คือดาบแห่งการทดสอบดาบเนี้ยจะปรากฏตัวเมื่อตอนที่ Zyuranger เนี่ยเข้าไปในดินแดนแห่งความสิ้นหวังเพื่อไปตามหาอาวุธพิเศษของตัวเองแล้วก็เจอทางตันไปต่อไม่ได้โดยในห้องเนี้ย จะมีดาบอันเนี้ยปักอยู่กลางห้องอันหนึ่งซึ่ง ดาบอันเนี้ย ถ้าใครไปจับปุ๊บอะมันจะโดนความชั่วร้ายเข้าครอบงำทันที คนแรกที่ไปจับคือ ดันไปจับนะ ดันไปจับเสร็จปุ๊บโดนความชั่วร้ายเข้าครอบงำแต่ทุกคนพยายามให้ดันปล่อยก็งัดมือออกมาแล้วก็ทีนี้รู้แล้วว่าความชั่วร้ายมันเข้าครอบงำเกคิเลย เป็นคนไปจับ ดาบอันนี้แทนพอจับขึ้นมาเสร็จปุ๊บเกคิโดนครอบงำครับก็ไล่จะไล่ฟันอีก4คนแล้วก็ ทั้ง4คนเนี่ยหรือโกชิเนี่ยแหละก็ช่วยกันพูดว่าแบบเนี่ยแบบเกคิอะไรเงี้ยและสุดท้ายเนี่ยเกคิก็สามารถควบคุมตัวเองได้นะก็เลยทำให้หลุดจากการ เรียกว่าหลุดจากการ โดน ครอบงำจากความชั่วนะแล้วก็เป็นการผ่านด่านทดสอบทำให้เกคิเนี่ยปาดาบทิ้งปาดาบไปอัดกำแพงครับพออัดกำแพงเสร็จปุ๊บ ก็เป็นทางเดินต่อไปนะก็ดาบเป็นการทดสอบก็ไม่ใช่อาวุธของมาโดล่าหรอกแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอันหนึ่งที่เป็นอาวุธที่มีความชั่วร้ายสูงพอสมควร อันต่อมาอันนี้มืดนิดนึงนะครับอันนี้เป็นดาบที่บันโดล่า ตีขึ้นมาฝั่งบันโดล่าตีขึ้นมาคือดาบดูรันดาวดาบดูรันดาวเนี่ย มันจะมีคนที่เอาไปถือใช้หรือโดล่ามอนเตอร์ที่เอาไปถือใช้เนี่ยคือโดล่าไนท์ ดูรันดาว วิธีตีดาบนี้ขึ้นมามันจะต้องให้เด็กที่มีอายุ10ขวบ คืนวันพระจันทร์เต็มดวงเป็นคนตีดาบคือเด็กคนนั้นนะต้องอายุ10ขวบในคืนที่วันพระจันทร์เต็มดวงพอดีอ่ะ เป็นคนตีดาบเล่มนี้ขึ้นมานะ แล้วก็พอตีดาบเสร็จปุ๊บไอ้ดาบเนี้ยมันก็เลยจะมีความแข็งแรงมากนะแข็งแรงกว่าอาวุธในตำนานทุกชิ้นเลยแล้วก็แข็งและก็ดาบของไดจูจินก็ถือว่าดูรันดาวถือว่าแข็งแรงกว่ามากๆนะดาบนี้สามารถปล่อยพลังได้ด้วยสะท้อนท่าไม้ตายของพวก Zyuranger ได้ แล้วก็ แต่ดาบนี้มีจุดอ่อนตรงที่ว่าถ้า ผู้ที่ตีมันขึ้นมาเนี่ย นะถูกดาบเนี้ยจะทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยดาบเนี้ยจะไม่ทำร้ายคนที่ตีมันขึ้นมาก็คือ Zyuranger ก็เลยแก้ทางโดยที่ว่าเอาเด็กคนที่ตีดาบเนี้ย มาขึ้นมาอยู่บนไดจูจินแล้วก็ดาบเนี้ยมันเลยทำอะไรไดจูจินไม่ได้แค่นั้นเองเหมือนกับเป็น boost up ให้ไดจูจินโจมตีจนไอตัวดาบของดูรันดาวเนี่ยหักไปแล้วก็ฆ่าโดล่าไนท์ได้ด้วย ต่อมาดาบอันนี้นะจริงๆใครเห็นเนี่ยคือถ้าจะเป็น ของที่ขึ้นชื่อกับดราก้อนเรนเจอร์เลยก็ได้นะก็คือดาบเฮลฟรีดดาบเฮลฟรีดเนี่ยจริงๆไม่ใช่ดาบของดราก้อนเรนเจอร์นะเป็นดาบที่บันโดล่าเนี่ยให้กับบายตอนที่บายฟื้นขึ้นมาเพราะว่าบายฟื้นขึ้นมาเนี่ยไม่มีอาวุธประจำตัวแล้วก็ไม่มีพวกเรนเจอร์กันเหมือนจูเรนเจอร์คนอื่นๆด้วยก็มีแค่เกาะอย่างเดียวไอเฮลฟีดเนี่ย บันโดล่าเปิดประตูเหมือนเป็นประตูมิตินรกเนี่ยให้บายเนี่ยเข้าไปสู้แล้วเอาออกมาโดยเจ้าดาบเนี่ย หลักๆเนี่ยก็ไม่ได้มีความสามารถเยอะมากแต่ก็ถือว่าเป็นดาบที่ดีในระดับหนึ่งอันดับแรก ถ้าเอาดาบเนี่ยปักลงพื้นขึ้นมาเนี่ยจะสามารถปล่อยพลังอัดผ่านพื้นไปได้เลยแล้วก็ดาบตัวมันเองก็สามารถปล่อยพลังตรงๆได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถปล่อยพลังร่วมกับมีด เทพเจ้าได้จริงๆสามารถ ร่วมพลังกับดาบของกีฟอร์ซ่าปล่อยออกไปได้เช่นกันอีกคือหลักๆในดาบเฮลฟีดมีแค่นี้แต่จริงๆคือด้วยความที่ว่ามัน ไม่ใช่ดาบของฝั่งดีนะสุดท้ายมันก็เลยต้องหักไปอะไรประมาณนี้อ่ะอันต่อมาครับอันนี้จะเห็นคร่าวๆเพราะว่าจริงๆอ่ะมันจะเห็นแค่นี้แหละไอ้น้ำแดงๆเนี่ยมันคือยาพิษของท็อกแพ็คนะไอยาพิษของท็อกแพ็คเนี่ยท็อกแพ็คทำขึ้นมาเพื่อ เอาไปใส่ในน้ำแดงของจูเรนเจอร์ แล้วพอจูเรนเจอร์กินเข้าไปนิสัยจะเปลี่ยน <coughs> คนที่ นิสัยเปลี่ยนที่โดนกินแล้วนิสัยเปลี่ยนอ่ะคือดันกับเมย์พอกินเข้าไปปุ๊บก้าวร้าวเลยแต่คนสุภาพคือกลายเป็นคนก้าวร้าวกลายเป็นแบบยังกี้เป็นยากุซ่าเลยนะก็ ไอตัวของ ยาพิษเนี่ยท็อกแพ็คเป็นคนปรุงขึ้นมา แล้วก็ อย่างที่บอกคือคนกินนิสัยเปลี่ยนทันทีมียาแก้ไหมมี ก็คือตอนนั้นเนี่ยบาซ่าจะไปหาต้นแมนเดรกหรือแมนดูโกล่านี่แหละ ขึ้นมาตอนแรกเข้าใจว่าใช้น้ำของแมนเดรกในการรักษาสุดท้ายไม่หายก็คือใช้ไอ พอไม่หายเสร็จปุ๊บอะไอแดนกับเมย์ดันทะเลาะกันแล้วก็ไอแดนเนี่ยก็เลยหยิบไอต้นแมนเดรกที่วางไว้อยู่อะมาตีหัวเมย์พอมาตีเลยปุ๊บต้นแมนเดรกแม่งกรีดกรีดปุ๊บหายเลยนะก็ถือว่าเป็น item อันหนึ่งเหมือนกันที่ ตัวของ ฝั่งบันโดล่าเป็นคนทำขึ้นมา ตัวอันต่อมาครับเป็นดินเหนียวโดคิต้าอันนี้แหละที่ เป็นดินเหนียวทำให้โดล่ามอนสเตอร์ในช่วงองค์2กลางๆองค์3เนี่ย นะ มันค่อนข้างจะเก่งมายาวๆเลยแล้วก็โอ้โหยันพวกโกเลมพวกอะไรพวกนี้เลยดินเหนียวโดคิต้าเนี่ยไว้สร้างโดล่ามอนสเตอร์ที่เก่งขึ้นได้คือเก่งขึ้นเก่งขึ้นจริงๆนะ แล้วก็ เวลาที่ไปขุดไอ้ดินเหนียวโดคิต้าเนี่ยมันจะมีก๊าซไข่เน่าแมลงสาบชอบคือตอนนี้มันเป็นตอนที่ใครไม่คิดอะไรก็จะไม่คิดแต่ถ้าตอนคนไม่ชอบแม่งอ้วกแตกแน่นอนคือตอนนี้ฝั่งจูเรนเจอร์อ่ะคือหลักๆเนี่ยคือดันอ่ะไปทำงานเพราะดันมันอยากได้คอมพิวเตอร์มันเลยไปขอบาซ่าทำงานแล้วก็สุดท้ายไปได้งานร้านราเมง แล้วก็ทีนี้ไปเจอเพื่อนๆเอาง่ายๆฝั่งดันมันไปทำงานร้านราเมงเสร็จปุ๊บเนี่ยราเมงเนี่ยอร่อยมากขึ้นชื่อมากก็ทำทำทำไปอยู่ดีๆเนี่ย ก็มีควันแล้วก็มีแผ่นดินไหวแล้วก็มีควันโผล่ขึ้นมาจากท่ออะไรเงี้ยแล้วก็ หันไปดูอีกทีหนึ่งอ่ะแมงสาบเต็มร้านเลย พอแมงสาบเต็มร้านเนี่ย ทำให้ เรียกว่าขายของไม่ได้สุดท้ายร้านแม่งโดนธรณีสูบขึ้นไปเลยเพราะว่าไอ้ดินเหนียวเนี่ยเวลาขุดไอ้ ดินเหนียวโดคิต้าเนี่ย ไอ้มันจะทำให้เกิดก๊าซไข่เน่าขึ้นมาซึ่งแมลงสาบมันชอบมากแล้วก็สิ่งที่แปลกอย่างนึงคือดินเหนียวโดคิต้าเนี่ย มันอยู่บนโลกมาตลอดแล้วก็ดันไปอยู่ไอ้ใต้ร้านราเมงเนี่ยพอดีไปปุริปุริกันเป็นคนบอกคือปุริปุริกันพยายามหามาสักพักแล้วแหละว่ามีดินที่ไหนดีมั่งแล้วก็เจอไอ้ดินเนี่ยอยู่ที่นี่เท่านั้นด้วยนะเสือกอยู่ใต้ร้านแม่งเท่านั้นด้วยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะโอเค อ่ะต่อไปครับ เสาแห่งซาตาน เสาเนี้ย อ่ะหลักๆเลยมันโจมตีอะไรไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่เสาเนี้ยไว้ประกอบพิธีเรียกซาตานจากนรกมาเสาจะมีพลังป้องกันตัวนิดหน่อยก็คือใครก้าวใกล้มันมันก็จะโจมตีคืนบ้างหรือช็อตคืนบ้างนะแล้วก็ในการเรียกเจ้านรกซาตานมาเนี่ย มันต้องลักพาตัวเด็กให้ครบ13คนมาฝังไว้ในเสาซึ่ง มันจะถูกฝังอยู่ไอ้ข้างหลังหัวมันเนี่ยข้างหลังแต่จริงๆข้างหลังมันอาจจะมีตัวเขียนด้วยเลือดเอาไว้อยู่ด้วยนะครับถ้าซาตานถูกไล่กลับนะเด็กที่ถูกขังก็จะหลุดออกมาจากเสานี้ได้เหมือนกันก็คือถ้าเสานี้โผล่แปลว่าซาตานจะมาโลกแค่นั้นแหละนะเป็นสิ่งที่ พูดไว้พูดถึงซาตาน ต่อมาครับอัญมณีสีฟ้าอันนี้จะอยู่ในตอนของโดล่าเลกาซึ่งเราบอกว่าถ้าอยากดูเต็มๆให้มาดูในคลิปนี้แหละต่อซึ่งมันจะควบและอัญมณีสีแดงไว้ด้วยนะไอตัวของอัญมณีสีฟ้ากับอัญมณีสีแดงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากทูตสองคนก็คือทูตแห่งฝนเรนนี่จะเป็นอัญมณีสีฟ้าและก็ทูตแห่งพระอาทิตย์มั้งถ้าจำไม่ผิดซันนี่มันคืออัญมณีสีแดง โดย ไอตัวของทูตทั้งสองคนเนี่ย ก็ปกติจะเป็นทูตที่สนิทกันมากแล้วก็จะเล่นกันอยู่เรื่อยๆแล้วก็บันโดล่าเนี่ยไปเจอทูตสองคนนี้พอดีก็เลยทำให้ทูตสองคนนี้ เป็น หินอัญมณี โดยที่ตัวของเลกาหรือว่าไออัญมณีสีฟ้าเนี่ย ไอขออภัยโดยที่ตัวของเรนนี่หรืออัญมณีสีฟ้าเนี่ยถูก บันโดล่าเก็บเอาไว้ได้แต่ตัวของซันนี่หรืออัญมณีสีแดงเนี่ยมันตกลงไปในรอยแยกของพื้นพอดีทำให้บันโดล่าหาไม่เจอและสุดท้ายเนี่ยไอตัวของอัญมณีสีฟ้าเรนนี่เนี่ยถูกเอามาใส่ให้โดล่ามอนเตอร์เลกาแล้วก็ตัวของอัญมณีสีแดงเนี่ยถูกก็หายไปนั่นแหละจนสุดท้ายเด็กในตอนนั้นนะเป็นคนใส่สร้อยที่มีอัญมณีสีแดงของเรนนี่อยู่ทำให้ได้ยินเสียงของเรนนี่แล้วก็เรนนี่บอกว่าไอ้ขออภัยทำให้ได้ยินเสียงของซันนี่ เนี่ยก็บอกว่าให้ไปช่วยเรนนี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เรนนี่ก็คืออยู่บนหัวของเลกานั่นแหละนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยวิธีการช่วยก็คือเอาอัญมณีสองอันแตะกัน ตัวของเลกาก็จะ หลุดออกจากเรนนี่ออกมาเลยแล้วก็พวก Zyuranger ก็ฆ่าเลกาทิ้งไปแล้วก็ในฉากสุดท้ายเนี่ย วิธีการคืนร่างให้ทูตทั้งสองคนเนี่ยทูตแห่งฝนกับทูตแห่งพระอาทิตย์เนี่ยก็คือกลายเป็นว่าเอามาแตะกันเฉยๆแล้วก็จะคืนร่างนะก็คือสองคนนี้ ซันนี่กับเรนนี่ พูดผิดขออภัยแม่งนี่เหมือนกันเยอะนะครับมันติดปากมากประมาณนี้สำหรับไอเทม2ชิ้นนี้จริงๆก็คือของ มันไม่ใช่ของแย่แต่ว่าดูกับบันโดล่านะ อ่ะต่อมาครับก็จะเป็นเครื่องปั่นด้ายเวทมนต์เครื่องปั่นด้ายเวทมนต์เนี่ยมัน จะอิงมาจากนิยายเรื่องอะไรนะสโนไวท์ โดยเครื่องปั่นด้ายเนี้ยถ้าผู้หญิงอ่ะไปโดนเข็มไอ้เครื่องปั่นเข็มปั่นด้ายเนี่ยจิ้มเอาอ่ะจะหลับไป 100 ปีจนหรือว่าจนกว่าจะมีคนมาจูบก็จะตื่นนะแล้วก็ไอ้เครื่องปั่นด้ายเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนร่างเป็นกงจักรโจมตีได้ด้วยไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น จบ เรื่องเครื่องปั่นด้าย สุดท้ายครับกับอันนี้กระจกมฤตยูกระจกมรณะก็ได้นะภาคเก่าเลยจะเรียกว่ากระจกมฤตยูมั้งภาคใหม่เรียกว่ากระจกมรณะกระจกมรณะเนี่ย มันถูกค้นพบมาก่อนตอนที่บันโดล่าจะฟื้นนี่แหละและทีเนี้ยกระจกมรณะเนี่ยมันเป็นอาวุธที่มีอานุภาพร้ายแรงมากโดยที่ ใครไปส่องมันคือตายทันที และทีเนี้ยเขาก็เลยแบบว่ามันอันตรายเขาก็เลยไปแอบซ่อนมันเอาไว้แล้วก็เขียนเป็นลายแทงอ่ะโยนขวดลอยทะเลไปคือมึงจะเขียนทำไมวะ ก็ทำให้ กระจกมรณะ หายไปจนถึงตอนเนี้ยมันมีคนไปตกปลาเด็กไปตกปลาไปเจอก็คิดว่าเป็นสมบัติก็เลยไปไล่ตามหานะครับกระจกมรณะค่อนข้างแข็งแรงนะเพราะมันฆ่าโดล่ากันล็อกได้แค่ส่องปุ๊บโดล่ากันล็อกแม่งตายเลยนะถ้าสังเกตจริงๆอ่ะมันจะรูปร่างมันเหมือนโล่และหน้าซ้ายกับหน้าขวามันจะเป็นหน้าเหมือนปีศาจผู้หญิงกับปีศาจผู้ชายที่มีเขาอยู่อ่ะ แล้วพอเวลามันเอาไปส่องปุ๊บมันจะอ้าออกแล้วเป็นกระจกส่องแล้วก็ตายเลยนะครับโอเคหมดแล้วสำหรับอาวุธและสิ่งต่างๆของฝั่งบันโดล่านะจริงๆจะมีพวกไอเทมส่วนตัวของบันโดล่าแต่ว่ามันค่อนข้างส่วนตัวจริงๆอ่ะมันไม่ได้มาทำอะไรเลยก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย